เอาไอ้น้ำมันกิน
โอ้ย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  วันนี้สาวนางฟ้าค่ะนี่
นั่นนี่ลั่นตัวบนเป็นนี่
โอ้ยสุดงามๆกับมาเกียดขี้ตุ่มเนาะบัดนี้ เห็นจะไล่เด้อพุ่น
เออตาพ่วง
แม่หนูบ่พาไป
ตารถพ่วง
ลังปล่อยเมืองลังปล่อยเล่นนะนะโมเล่นบ่ เห็นจะไล่เด้อเร็วๆพุ่นพุ่น
เออ มันเห็นหลายบ่ได้ตาย
แม่ตายไปลงหลุมเมืองไหนน่ะ
บ่เล่มกิน
ป้าหน่อยๆไปลงหลุมเมือง
มีเล่มเลยเลย
สินอนอ่องหม่องลุกขึ้นได้บ่นะ
มันไปเรื่องไปนั่งกินน้ำพ่นมันใกล้ข้างโพด
สำรวจอย่างเดียว
นก นก
นะโมตรวจภายในเดี๋ยวเป็นคุณหมอตรวจภายในเดี๋ยวนะโม
ไปอยู่
ผมตรวจให้แม่ผมบ่อยว่าซั่น
ใกล้เห็นแนวกินหลายบ่เลยเฮียนกันแนวกินเอาไว้ไกลนี่
เออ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 
ก็ได้
จัดการเนี่ยมันนะแม่ตายนี่
เฮ็ดน้ำได้ไกลๆไหมเว้น หญ้าอยู่ใกล้แล้วคนเล่นกินหญ้า
ลงตาม ตามตาม
แต่บ่กล้าเสียงให้ลงนอนเลยเดี๋ยวนี้คิดว่าจะอ้างคนดี
หุ่น <laughs> โอ้ยนางฟ้าปีกหักแล้ว นางฟ้าปีกหักแล้วสิชุดบิกินี่
เป็นดินดีโพด เห็น
แน่แน่แน่
ไปหาแนวกินเลย อะ
เอ้ยอย่าดึงห้องน้องเด้อ
เอ๊ะลำดึงมัน
เสียมือระวังเด้อมือไว้เสียได้นิดหน่อย
มันมีเล่มเลยเด้ ไอ้ที่เลี้ยวได้เลยนี่
นะโมกินขนมเปียะเรื่อยแล้วนะโม
มันหลายเรียกหลายเลยบัดนี้
บ่ตัวนี้อ้อยกรอบมันแซ่บ เอาเอา
ยางเป็น
อุ่นอุ่น
ไหม
กินหมดคืนนอนนะโม
สอง
เอาเนี่ย ลัดเลยแต่ลัดช่วยกันเด้อ
ไปใส่เด้อ
เพราะยังกุ้นมาเอาเงินเอง
เข้าไปพูดน่ะ
ไปออกกำลังกายมาแล้ว
แต่ไปบ่หันไป ไป
มามามีมาหาพี่เร็วเร็วเร็ว
ไป ได้แต่เป็นอย่างคือบ่เล่นกินนะคนเอาแม่รับไว้
มาหาพี่เร็ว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 
ต้องเล่นน้ำเลย
อืมอืม
ปล่อยแล้วนะ ก็ไปใจเด้อ
มาไปเดี๋ยวก้นบ่ดี
อ่ะ
ไม่น่าโง่จะหน่อยเนาะคือสิโป้อยู่สิเด้อ
เอ๊ะ
นะโมแต่หน่อยบ่ได้อยู่จังซี่
เอ็น อยู่ใกล้ข้างมัน
อะไรน้องไม่ยิ่งเหรอนะ
พอแม่มันตบมือกูบ่หันไปไกล
อันนี้บ่งึด
มันบ่ทันไงบ่ทันไงแห้ง
ปล่อยแล้วปล่อยได้ก็บ่ไปใส่
นะ
ปีก พุ่นพุ่น พุ่นเอาแล้วเอาแล้ว
รักไม่กินอยู่บนเบิ้ล
หนูขอเล่นนี่เด้อว่าซั่น
กินน้ำโตแล้วเนาะ
นะโมบอกว่าเล่นเลยเล่นเลย พุ่นอยากไปน้ำน้องอาลาไปบ่ได้ดอกคนผู้ดื้อนี่ เออพุ่นตา
เห็นไหม
เหนียว
แม่เอ้ย
ตาหวงแล้วตาหวงของลิ้นแล้ว
ไปออกก็ได้เด้ถ้า ตัวน่ะ
หวงของลิ้นแล้วโอ้ยนี่น่ากับเข้าห้องน้ำกับบังพองโอ้ย
ไปไปยังกูนี่เลย
เห็น แม่หนูปล่อยปล่อยน้ำแม่
เฮ้ย จมยังไง ไปป่วย ไปไหม ตาย
เนี่ยเป่าน้ำ
ไปหาพี่บ้างเร็ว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 
มีอ่างน้ำมันเป็นน้ำแล้ว
ถอยตาย จมมา
ตกกระจาย
กูหลังไม่กินยัง
พุ่นพุ่นบ่ว่า
เสียงแม่ตีมือ
เอ็นทำแม่
ตีตุบตีตุบ
ยันแม่หายบ่บ่อือมีแต่เหี่ยวอย่างเดียว
มาแล้วมาขี่
นะโมอื้อพร้อมมันนี่พร้อมแล้วกันในของน้ำ ไปหาพี่เร็ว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 
นั่นนั่นนั่นดึงเสียกเล่นแล้วได้นั่นดึงเสียกเจ้าของถือไว้แล้วยันเหยียบ นั่น
มันยังบ่ดื้อจักหน่อยเนาะ เห็นงองแงงงองแงง ไปหาพี่ผุดไปไป
ไปทางไหน
อาบน้ำนะโอ้ยจุดรวยแล้วนั่นจุดรวยแล้ว
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เสียก
สุดหลุดแล้วแล้ว
ไปพอดไปดอก
เสียกตอมันขาดไปบ่หอดไปดอกหมูบ่แม่นสิได้ปลดไว้อยู่เฮียนพี่น้ำหมูนี่
ดิ้นเด้ดิ้นกันเลยหลุด
นั่นจุดขาดแล้ว
โอ้ยนาน
ได้เดียวนะ
พี่ขี้ดินทรายอยู่ทางพี่
เอ๊ะ ได้
เอาให้กินมาเอาหยาดเอาอ่อยหน่อยไหม
เดียวขาดแล้ว
มานี่มานี่
เรียกว่าสิพี่เอาอัน สายเจ้าของไง
พุ่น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 
เดี๋ยวนะ
ขาเล่นปั๊บปั๊บปั๊บ ไปเลยแม่ตายไปหาน้ำโมเลย เอาไปเลี้ยงจักแนมจักมือเนี่ยแม่ตาย
เอาตายไก่โม่หันหน้ามาโม่
ไปเลยไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว
โม่ยันวะ
น้ำโมยันบ่บิกินี่หลุดจ้ะ
นี่ด้านหลังนี่ถอดชุดแล้ว
โอ้ยสุดดึงเสียกขาดตัวสมเสียกข้างหน้าโอ้ลาลาลาเสียบเสียบ
นั่นนั่นวันนี้เต็ม
เฮ้ยเฮ้ยน้ำโมสิตื่นนะบัดนี้ น้ำโมเอาไปเลยไปหาพี่เลยไปหาพี่เลย
ฟาดเปียกใส่ก้น
หลุดแล้วหลุดแล้ว น้องมาแต่เทยานโอ้ยสิ
ออกนะ
น้ำโมนี่สิเข่าเต้าเมียตายอย่างเดียว
ไป
ลาลายพี่เข่าเต้าเนี่ยเด้อว่าซั่น
ใส่เลยถอดแล้ว
เป็นข้างกับพ่อแล้ว
ใส่แต่โบกับพ่อ
ใส่ตะบก
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ไหม
นี่นี่ดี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 
เอายกขา
ไปเลย หาน้องมึงมึง
เอ้ยไป อย่า
น้ำโมบอกว่าขอสำรวจแม่ตายก่อนครับว่าซั่น
คุณแม่ทั้งคุณ กินบ่หมดเหรอ
โอ้
ผมไม่ตัวกระดาษ
ตกดากเว้นมาทุกสีใหม่ๆขี่แล้วอื้อแล้ว
โอ้ย เอาอุ้ยอุ้ยยันน้องบ่เอางงแล้วงง อีหลาอีหลาเออไอไอไอว่าซั่น พี่ครับพี่ครับ
เฮ็ดหยังลูกเฮ็ดหยัง
ไปเลยหาพี่เบิ่ง
เอาน้องเฮ็ดจังได
ว่าน่ะ เขาเต้าแล้วใช้พลังแล้ว
นมโชว์เลย
โอ้อ่อนอ่อนแม่ตายแล้ว
กินนมโชว์พี่นโมเลยว่า
โอ้หุ่นบ่แม่นแม่โตได้อ้วน
นมอ่างพี่นโมเลย
อุ่นอุ่น
ไปหัวอย่างเดียว
อะไรอย่าดื้อแม่ตายไป
ง่ายออกไป ง่ายหน่อย
ผมไม่ดื้อครับ
เติมง่วงขึ้น
อ้อนแล้วอ้อนแม่ตายแล้วนะ
เรียกว่าติดเงา ติดเงาออกสั้นดีปี
เหมือนแม่หนูเลย
ธรรมดาเลย อย่าเล่นเพี้ย
แม่ตายก็รักน้องน้ำโมนะคะนี่
อันนี้
พูดพูด ยืนเห็นน้ำโมจับเฉย
กินแม่มกินแม่มเติมพลังจะได้ท่ายาง
เขาคนละเต่าคนละขางเลยเร็ว แม่ตายมาหาผมดูดูนี่
เติมพลังขาพุ่นขาพุ่น เดี๋ยวพ่วง ต้องเหี่ยวมาล่ะ
เพื่อนง่ายกันไม่ตายถือมันธรรมดาเนี่ย เห็นละ
เริ่มคิดแล้วเริ่มคิดแล้ว
ลืมแล้ว
หุ่นนี้ดึงอยู่เนาะ พ่อเจมดึงอยู่เฉยค่ะดี
เปียกไง
ไปแม่ตายเห็นนะโมเช็คเต่าบ้างน่ะ
ไปเลยใช่ไหมคุณนะ
ก็นี่ดูดบ่เหลือกเด้เดนะโมนี่ค่ะมีน่ะมีน้ำนี่
วันหน้าวันหลังก็ลูกแม่
แล้วก็แล้วตะ ย่ามันอย่างพืชกับพืชถ้าบุญพืชย่ามันย่างกับย่างตัดใต้ตัดตัวเลย เนี่ยมันจะมาสู้เรา
หลาไปแม่โมอันให้พี่ซิมเนี่ยจักเต่า เจ็บบ่เจ็บบ่ว่าซั่น
เต้าเหี่ยววัดล่ะ
เจ้าบ่มีน้ำหรอกนะโมบ่ไปใช้จะหาดอก
ว้ายดูดอย่างเดียวเพิ่นบ่ตื้อดิ
สู้แม่โม่
แม่โมเอามาดูดบ่มีน้ำก็จ้างแม่โมดูดจุดจุดจุดอย่างเดียว
ไปแม่ก็หาเพื่อน
เบาอีเหี่ยงที่อีหยัง มาเป็นช่วงที่กิน ต้องอยู่โดนๆแต่ดูข้าวเดียวเนี่ยพอได้กินแต่โดน
ปุ่นปุ่นโอ้ยรักรักดูด
มาเป็นช่วงเป็นช่วง
แม่ตายดึงมือแม่ตายอีก
เราเอา
แม่ตายชักจะรำคาญเลยนะคะนี่
ไปต่อยมาก็เลยตั้งแต่ที่ เขายืนขาที่
ปุ่นปุ่น
ขาพุ่มใจ ไป
กวนแม่ตายอยากดูดนมเลยนี่
ต่อย
อยากดูดนมแม่ตายค่ะนี่
ตายอย่าเล่นดิตาย
หนูขอหน่อย
อ่าน
หนูขอดูดหน่อยปุ่นปุ่นปุ่น
พักจะได้กิน อย่าเล่นดิ
ว่าแม่นแม่ตูได้อ้วน
ไปกอดมือไม่ตายเลย
หาเรื่องแม่ตายเปียเปียเลย ปุ่นปุ่นปุ่นละละ
ไป อันนี้ทองกัน
อ่อนอ่อนแล้วเออแม่ตายบ่สนใจเลยนี่
ตอนนี้เป็นหมวกมัน
ปุ่นปุ่น
จะตัดได้ไหม